เวลา เก้านาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมสำนักพระราชวังหนึ่งเขตพระนคร ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีระเบียบวาระการประชุมต่างๆเช่นรายงานประจำปีของสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานกิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงและโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายในที่ประชุมได้เสนอเรื่องแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแผนปฏิบัติการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังปัจจุบันเปิดสอนระดับอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบเจ็ด คน ในด้านการพัฒนาผู้เรียนได้เน้นการบูรณาการงานภูมิปัญญาไทยในวังหลวงโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้อย่างหลากหลายและเหมาะสมด้วยการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้อีกทั้งยังส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ในปีที่ผ่านมาโรงเรียนได้ขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนจนทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครจัดอยู่ในกลุ่มคุณภาพระดับดีมากมีคะแนนเฉลี่ยรวมเป็นอันดับที่หนึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง